เนี่ยมันคือนักศึกษาเป็นลูกๆของท่านในองค์กร เพราะฉะนั้นเราจะกลัวลูกๆของท่านในองค์กรทำไม เรามองว่าท่านเป็นแม่แล้วเราเป็นลูก เพราะนั้นนโยบายของท่านคือให้นักศึกษาเป็นศูนย์กลาง
ได้บอกไปแล้วว่าไม่ต้องห่วงเพราะจริงๆกระทรวงอวเนี่ยก็เหมือนแม่นะคะมีหน้าที่ดูแลลูกเขาก็เหมือนลูกนะคะก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลให้เกิดความสงบเรียบร้อยนะคะ
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายครับ
มีที่เดียวในโลกอุเทนถวายไม่มีพระอาทิตย์ตกดิน
เดี๋ยวมันมีหลายประเด็นที่มันก็ยังมีคำถามอยู่พอสมควรนะฮะผมขออนุญาตประเด็นนี้ก่อนว่า
ครับ
ถ้าเริ่มจากว่าไม่ย้ายเนี่ยแต่ถ้าไปดูตามข่าวหรือตามคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเขาสั่งย้ายแล้วแล้วจุฬาก็ไม่ต่อสัญญาแล้วเนี่ยตรงนี้เราจะเอาเหตุผลหรือเอาอะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มาบอกกับสังคมยังไงว่าทำไมเราถึงไม่ยอมย้ายเพียงเพราะสาธารณประโยชน์เพื่อการศึกษาอย่างนี้เหรอฮะ
ต้องเรียนตอบคำถามครั้งแรกก่อนนะครับก็คือว่า
ครับ
ถ้าจากสื่อที่ได้ยินมาว่าศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งให้อุเทนถวายย้าย
อืม ครับ
อันนี้เราขอชี้แจงนะครับ มันน่าจะเป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน
ครับ
ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยท่านไม่ได้มีคำสั่งให้อุเทนถวายย้ายนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ขอชี้แจงผ่านสื่อด้วยนะครับ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันเป็นการ ยกฟ้องนะครับส่วนที่คณะทำงานของอุเทนถวาย
ครับ อืม
ได้ฟ้องกับทั้งหมด3ส่วน
อืม
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็คณะรัฐมนตรี
ครับ อืม
แล้วก็กยผ.
อืม
ตอนนั้นที่มาทำการชี้ขาดข้อพิพาทว่าให้อุเทนถวายย้าย
ครับ อืม
เราก็ทำการฟ้องที่ศาลปกครองสูงสุดว่าส่วนนี้จริงๆแล้วเนี่ย โดยไม่ชอบเป็นข้อพิพาทโดยไม่ชอบ
ครับ อืม
นั่นหมายถึงว่าศาลชั้นกลางการปกครองสูงสุดชั้นกลางเนี่ยชั้นต้น
ครับ อืม
ท่านก็บอกว่าให้ยืนให้ยกฟ้องเป็นไปตามมติกยพ.
อืม อืม
พอศาลปกครองชั้นสูงสุดที่ได้ข่าวล่าสุดเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่าให้ยืนตามศาลชั้นต้นศาลปกครองชั้นต้นนั่นหมายถึงว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับในการเข้ากระบวนการของชั้นศาลเนี่ยยังไม่เคยมีคำสั่งให้อุเทนถวายต้องย้ายไป
อืม อืม โอเค
คราวนี้กลับไปดูที่มติชี้ขาดของกยพ.
ครับ
ที่ท่านบอกว่าให้กลับไปใช้กยพ.คราวนี้กำลังจะบอกว่ามติกยพ.เนี่ยเป็นคณะกรรมการที่แต่งตั้งมา ยุติข้อพิพาททางแพ่งระหว่างรัฐกับรัฐ
ครับ อืม
ก็คือจุฬากับอุเทนถวายเนี่ยเป็นรัฐกับรัฐนะครับเดิมทีแล้วก็จุฬาลงกรณ์ไม่เคยมีมาการฟ้องร้องอุเทนถวายนะครับ
ครับ อืม ครับ
ต้องบอกอย่างนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางจุฬาลงกรณ์เนี่ยได้เอาหนังสือยุติ
อืม
ข้อตกลง
อืม
ที่มีนายทวีชัยเหลี่ยมสิริวัฒนา ซึ่งตอนนั้นวันที่ 11 มีนา 2547 เนี่ยได้โดนแต่งตั้งมาให้เป็นรักษาการแทนอำนวยการผู้อำนวยการอุเทนถวาย
อืม
ในวันเดียวกัน 11 มีนา
ครับ
2547 ก็ทำการเดินเข้าไปที่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม
ไปเซ็นสัญญายก ไปบอกว่าให้ อุเทนถวายส่งมอบคืนพื้นที่ให้กับจุฬาได้ภายใน1 ปี
อืม
และพร้อมชำระค่าเช่าที่
อืม
อันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าในวันที่แต่งตั้งวันเดียวกัน 11 มีนา
ครับ
วันเดียวกัน 2547 ก็เป็นวันเดียวกับการไปเซ็นข้อตกลงเลย
อืม อืม
ผมก็เลยมีการไปคิดแล้วก็ไปทำในการดูประวัติของท่าน
ครับ
ก็เห็นว่านายทวีชัยเนี่ยเหลี่ยมสิริวัฒนาเนี่ย
อืม
เป็นศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จบปีการศึกษา 2518 เพราะฉะนั้นผมมองว่า
ครับ
ความสุจริตทางด้าน การกระทำเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นแล้วก็ในวันถัดมาได้ส่งเรื่องนี้ไปที่
อืม เข้าใจ
อัยการสูงสุดเลย
ครับครับ
อันนี้คือมีที่มาที่ไปที่เราอธิบายได้ในเรื่องของชั้นศาลครับ
ทีนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นนะฮะว่าทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ยจริงๆแม้กระทั่งตัวรัฐมนตรีหรือว่านายกเองเนี่ยก็พูดนะฮะบอกว่าการที่อยากจะให้อุเทนเนี่ยย้ายเนี่ยโดยที่มีสถานที่รองรับไว้แล้วเนี่ย สาเหตุก็คือมาจากปัญหาทะเลาะวิวาทการตีกันของนักศึกษา2สถาบัน ที่มันบ่อยครั้งเหลือเกินอ่ะในมุมของอุเทนมองยังไงเรื่องนี้
เดี๋ยวฟังจากเสียง
ขออนุญาตครับ
อ่ะ
ของน้องปัจจุบันครับ
ขออนุญาตครับคือเรื่องของการตีกันของสังคมไทยเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่อง
เชิญนะฮะ
ปัญหาระดับชาติที่วัยรุ่นทุกคนนะครับ มันมีปัญหากันอยู่แล้ว
อืม
มันไม่ใช่แค่อุเทนถวายกับปทุมวันที่ทะเลาะกัน
ครับ อืม
แต่มันเป็นกลายเป็นว่าคนดีคนไม่ดีเนี่ยมันจะมีแค่เฉพาะอุเทนกับปทุมวันนะครับ ใช่ครับ
คือน้องกำลังมองว่าถ้าย้ายไปเนี่ย ช่วยไหม
ผมคิดว่าถ้าย้ายไปคนจะทะเลาะกันก็ทะเลาะกันอยู่ดีครับ
มันก็ไม่ช่วยอยู่ดีคือต่อให้ย้ายไปจากที่เดิมก็ตาม
ใช่ครับ ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นมีที่มา ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ในฐานะเป็นโรงเรียนมหาดเล็ก
ครับ
แล้วถึงรัชกาลที่ 6 ตอนต้นก็ขยับฐานะขึ้นเป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือน ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
แล้วก็ยกฐานะขึ้นอีกทีเป็นมหาวิทยาลัยในปี 2459 ท่านขีดเส้นใต้คำว่า
อืม
2459 ไว้หน่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็มาอยู่ใช้พื้นที่ในบริเวณที่เป็นทุ่งพญาไทตรงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูประวัติของคำว่าอุเทนถวายซึ่งไม่ใช่สะพานนะเป็นในความไม่เป็นสถานศึกษาเนี่ย
อืม ครับ
ในสมัยรัชกาลที่ 6 นั้นน่ะ ยังมีฐานะหรือมีฐานะเป็นโรงเรียนเพาะช่างอยู่เท่านั้นนะ
ครับ
คำว่าโรงเรียนอุเทนถวายใดๆเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่
อืมอืม
6 นะครับ
ครับ
แล้วก็โรงเรียนเพาะช่างนั้นก็มา ได้รับอนุญาตให้มาใช้พื้นที่ในพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยตั้งโรงงานขึ้น
ครับ
นะครับ กว่าจะเกิดความเป็นอุเทนถวายขึ้นจริงๆเนี่ย
อืม
2470 กว่าแล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ย เป็นเรื่องที่มีสัญญาเช่าระหว่างผมเรียกอุเทนถวายโดยย่อกันแล้วกัน
ครับ
กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมายาวนาน
อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องอุเทนถวายได้รับพระราชทานที่ดินแปลงนี้มาจากพระอยู่รัชกาลที่
อา อาๆๆ
6 หรือพระเจ้าพระองค์อื่นใดก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ผมเองในฐานะที่ทำงานในเรื่องเอกสาร
อืม
นะครับผมเองไม่เคยพบนะครับสุดท้ายแล้วกรรมการชี้ขาดคดีแพ่งก็มีความเห็นหนึ่งชี้ขาดว่าตกลงเรื่องนี้มันมีสัญญาเช่าชัดเจนที่อุเทนถวายเช่าจากจุฬา
อืม อืม ครับ
เมื่อหมดสัญญาเช่าแล้วประมาณปี 2548 ประมาณนั้นนะ47 48 ประมาณ
ครับ อืม
20 ปีมาแล้วนะผ
ใช่ครับ
ู้บริหารของอุเทนถวายในวันนั้นก็ทำความตกลงหรือทำสัญญากับจุฬาว่าพร้อมจะเมื่อหมดสัญญาแล้วพร้อมจะโยกย้ายออก
อืม
ก็มีแผนการโยกย้าย เรื่องตรงนี้ที่มีประเด็น2-3 วันนี้ที่น้องๆนักศึกษา
ครับ
บอกว่าก็หลังจากผู้บริหารไปตกลงกับจุฬาน่ะนักศึกษาก็ไปยื่นเรื่องราวทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกา
อืม
นะครับต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเวลานั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องเช่นนี้ก็พระราชทานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปดำเนินการก็แล้วกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในระบอบประชาธิปไตยท่านมีพระบรมราชวินิจฉัยท
อืม ครับ
ี่ไปสั่งการให้กระทรวงทบวงกรมทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้
อืม
ท่านไม่อยู่นะจะใช้พระราชอำนาจเช่นว่านั้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็กรรมการชี้ขาดคดีแพ่งเนี่ยก็วินิจฉัยแล้วว่าที่ดินที่เป็นของจุฬา
อา
เมื่อ อุเทนถวายทำความตกลงเป็นสัญญาเช่าหมดสัญญาเช่าแล้วตกลงด้วยว่าจะย้ายออกก็ย้ายออกสิประมาณนั้น
ครับ อาโอเค
หลายท่านก็อีกประโยคด้วยครับ
ครับๆๆ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มีการอาจจะเปลี่ยนผู้บริหารหรือผู้บริหารเปลี่ยนใจผมไม่แน่ใจนะมีการนำคดีเรื่องนี้ไปสู่ศาลปกครอง
ครับ อืม
การไปสู่ศาลปกครองนั้นอุเทนถวายฟ้องขอให้เพิกถอนคำชี้ขาดของกรรมการชี้ขาดคดีแพ่ง
อืมครับใช่ครับ
นะฮะใช่ไหมฮะซึ่งศาลปกครองทั้งชั้นต้นและชั้นสูงสุดเขาบอกว่ากรรมการชี้ขาดคดีแพ่งนะเขาว่าเขาถูกแล้ว
ใช่ครับ อืม
กระบวนการที่ถูกต้องเนื้อหาสาระอะไรก็ไม่มีพิรุธบกพร่องเพราะฉะนั้นก็ให้ปฏิบัติตามนั้น
อา
กราบเรียนนะครับ อาจารย์ดรธงทองนะครับ
ครับ
ก็ผมเข้าใจว่าในประเด็นที่ท่านชี้แจงเนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่ตกหล่น
อืม
ผมอาจจะขอนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงนะครับที่มีในเอกสารข้อเท็จจริง
ครับ
สามารถนำเสนอเผยแพร่สาธารณะได้นะครับ
ครับ
กำลังจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนที่เดี๋ยวเรียกว่าตอนที่เป็นจุฬาลงกรณ์มหาลัยเลยครับ
ครับ
2459เนี่ยยังเป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนอยู่เลย
ครับ
ซึ่งมาทำการเช่าที่พักทางข้างที่นะครับ
อืม
ก็เช่าที่พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นระยะเวลา10 ปี
ครับ
ไม่ได้ส่งมอบเลยนะครับ มาเช่าที่ให้พักทางข้างที่เนี่ยระยะ10 ปี
อา
ซึ่งหมดสัญญาตอน 2469 ฟังดีๆนะครับ
ครับ
2469 เนี่ย โรงเรียนข้าราชการพลเรือนก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยหมดสัญญาเช่า
อืม
10 ปีเนี่ย 2469 แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยของเราเองเนี่ยได้เริ่มการก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเนี่ย
ครับ อืม
ตอนปีพ.ศ.
ครับ
2466 ครั้งนั้นเนี่ยเจ้าฟ้าน้องยาเธอเนี่ยเจ้าฟ้าจุฑาธุดราดิลกเนี่ย
ครับ
ท่านทรงสิ้นพระชน
อืม
พระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านก็อยากจะ สร้างถาวรวัตถุแล้วก็ทราบรู้ไว้ว่าเจ้าฟ้าจุฑาธุเนี่ยท่านตรงไปตะแบกก่อพระฤกษ์
ครับ อืมอืม
ที่โรงงานนักเรียนเพาะช่างที่เชิงสะพานอุเทนถวาย
ครับ อืม
นั่นก็คือที่ตั้งปัจจุบันนะครับ
อืมอืมอืม
แต่ท่านไม่ทันได้สร้างเสร็จ
อืม
ทางนั้นนะเจ้าฟ้าจุฑาตั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านก็เลยมอบเงิน
อืม ครับ
10,000 บาทให้ไปจัดตั้งเป็นโรงงานนักเรียนเพาะช่าง
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเราจัดตั้งมาตั้งแต่ 2466 ครั้งที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังเช่าที่พระคลังข้างที่อยู่เลย 10 ปี
คือพี่กำลังจะบอกว่าที่ตรงนั้นเนี่ยจุฬาก็เช่าเขามาตั้งแต่ตอนนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่า
แล้วกำลังจะบอกว่า ท่านให้มาเหมือนพ่อ
อ่า
ให้พี่ใหญ่คือจุฬาลงกรณ์มหาลัย
อ่า
ให้น้องคนกลาง
อุเทน
คืออุเทนถวาย
อ่า
ให้น้องคนเล็กคือโรงเรียนเตรียมอุดมณปัจจุบัน
อ๋อ
กำลังจะบอกว่ามันคือการวางรากฐานการศึกษาของพ่อ ที่ให้ลูกเนี่ยมาเป็นต้นแบบของแต่ละสาขา
อ๋อ แบ่งไว้แล้วเรียบร้อย3 ส่วน
ต้องครับใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ทางอุเทนเนี่ยกำลังมองว่าจุฬาเนี่ยจะเอาพื้นที่คืนแล้วไปทำประโยชน์เชิงพาณิชย์ทางธุรกิจ
ต้องครับ ถูกต้องครับ
ซึ่งมันไม่ถูกต้องมันต้องทำตามวัตถุประสงค์คือการศึกษาถูกต้องไหมฮะ
ใช่ผมกำลังจะบอกว่าโฟกัสหน่อยหนึ่งก็อย่างเช่นว่าจุฬาลงกรณ์เนี่ยก็เริ่มจากโรงเรียนข้าราชการพลเรือน
อ่า ครับ
ยกวิทยาฐานะมาเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อ่า
อุเทนถวายเดิมทีก็เป็นโรงงานนักเรียนเพาะช่าง
ครับ
แล้วก็ยกวิทยาฐานะขึ้นมาเป็นโรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย
อ๋อ
เดิมทีข้างๆโรงเรียน ข้างๆโรงเรียนผมหรือว่าจุฬาลงกรณ์เนี่ย
อ่า
ที่ตอนนี้เป็นโรงเรียนเตรียมอุดมมาศึกษาเนี่ยจุฬาลงกรณ์เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เดิมทีเรียกว่าโรงเรียนหอวัง
ครับ
ซึ่งเป็นการเตรียมระดับมัธยมเพื่อให้อาจารย์มาฝึกสอน
โอเค ครับครับ
กำลังจะบอกอย่างนั้นครับอยากให้ข้อมูลข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งครับเนื่องจากว่าตอนนั้นน่ะที่มีฝ่ายผู้บริหารเราไปเซ็นย้ายอุเทนถวายเนี่ยคือ
อ่า
นาย
เมื่อปี48
ทวีชัยเหลี่ยมสิริวัฒนาเนี่ยกำลังจะบอกว่าในปีนั้นน่ะวันที่ 11 มีนาท่านเพิ่งโดนแต่งตั้งในวันเดียวกันเดินเข้าไปในรั้วจุฬาไปเซ็นสัญญาขอคืนพื้นที่ทันทีเลย
อ่า
หลังจากนั้นท่านอย่าลืมนะครับมีหนังสืออีกฉบับหนึ่งในปี 2548 ที่ท่านนายทวีชัยเนี่ยทำหนังสือยกเลิกข้อตกลงดังกล่าวส่งให้กับทางจุฬาแล้วด้วย
อืม
หลังจากที่ท่านพระเทพ
อืม
ท่านทรงมาเปิดโรงงานอัคคีภัย
อืม
ที่เป็นโรงงานที่อุเทนถวายกับจุฬาลงกรณ์เนี่ยให้ความร่วมมือทางด้านการศึกษาที่อุเทน
โอเค
กำลังจะบอกว่าท่านสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณตรงนั้นที่พูดว่าทำไมจุฬาไม่เอาอุเทนไว้ จนเป็นที่มาที่ไปถึงการทำหนังสือยกเลิกข้อตกลงนั้นในปี 2548 ครับ
อ๋อ โอเคพี่เวลาเราจะหมดแล้วอาจารย์ครับนิดนึงอ่ะโต้ประเด็นนี้หน่อยฮะสั้นๆนาทีสุดท้ายฮะ
ผมคงไม่ไปเก็บตกอะไรนะครับอยากจะเรียนว่าเอกสารหลักฐานทั้งหมดที่
ครับ
ทุกท่านที่เกี่ยวข้องในนามของอุเทนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารและนักศึกษาเนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสและได้ใช้เอกสารเหล่านั้นหรือข้อมูลเหล่านั้น
อืม
ในการแถลงต่อกรรมการชี้ขาดคดีแพ่งไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับ
ผมคิดว่ากรรมการชี้ขาดคดีแพ่งที่วินิจฉัยเรื่องนี้ไปเมื่อหลายปีก่อนนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
ได้พิจารณาโดยด้วยความรอบคอบ
ครับ
แล้วก็ด้วยความชัดเจนนะฮะ
ครับ
เมื่อ อุเทนคิดอย่างไรมีข้อมูลอย่างไรก็นำเสนอไปทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีเหตุผลและมีหลักฐานอะไรก็นำเสนอไปเมื่อกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดแล้วอุเทนยังติดใจอยู่ก็นำเรื่องนี้ไปสู่ศาลปกครอง
อ่า
ศาลปกครองก็ประทับ ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าการดำเนินการของกรรมการชี้ขาดคดีแพ่งนั้นถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ โอเค
ผมมองในมุมกฎหมายนะครับ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเอกสารหลักฐานเมื่อกี้ถ้าจะร้องทักกันก็ยังมีอีกหลายประเด็นหลายประโยคซึ่งอาจจะพูดได้เช่นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนี่ยมาเกิดขึ้นชั้นหลังมากเลยนะครับไม่ได้เกิดขึ้นในยุคแรกๆนะครับในตอนนั้น
ในตอนนั้นครับครับครับ โอเคครับอาจารย์
ก็จะบอกว่ามีพี่น้อง3คนน่ะน้องสุดท้องน่ะเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นในภายหลังแล้วไม่ได้เกิดขึ้น กับหน่วยงานใดเพียงแต่เป็นการก่อตั้งของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นคนตั้ง
อืม
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งนั้นขึ้นเองครับผม
ครับครับครับโอเคเวลาหมดแล้วจริงๆสั้นๆทิ้งท้ายตกลงเรื่องนี้จบยังไงฮะจบยังไงดี
ผมขอสรุปครับ ขอสรุปอย่างนี้ว่าอุเทนถวายและจุฬาลงกรณ์มหาลัยเราไม่เคยมองว่าเราอยู่ฝ่ายใดอยู่ฝ่ายหนึ่ง
ครับ
เรามองว่าเราเป็นสถาบันเราเป็นพื้นที่เพื่อการศึกษาตามเจตจำนงของพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านพระราชสงฆ์ไว้ให้เป็นพื้นที่เพื่อการศึกษาแล้วเหตุไฉนพี่กับน้องจุฬาลงกรณ์มหาลัยกับอุเทนถวายที่เคยเป็นพี่น้องรั้วเดียวกันเนี่ยเดินผ่านกันทุกวันเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
ทำไมถึงต้องมาไล่โรงเรียนน้องของเราออกโรงเรียนเราออกไป
อืม
ในเมื่อตลอดระยะเวลาเกือบ100 ปีของเราเนี่ยเราทำเพื่อการศึกษา
โอเค
ครับ
ครับอ่ะ
อันนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับครับ